ยังไม่เจอชีสเลยอ่ะ ยังไม่เจอชีสเลยอ่ะอะละเพราะว่าคำนี้น่าจะเจอชีสหยุดนิดนึง ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟ้านะคะในช่อง Farpond Channel ค่ะ <laughs> วันนี้นะคะทุกคนฟ้ามีของกินในเซเว่นนะคะที่น่าลองรับทานมากๆเลยนะคะจะบอกว่าช่วงนี้เป็นอะไรแบบว่าชีสในเซเว่นคือเยอะมากแบบ เยอะมากแม่ชีสหลากหลายแบรนด์หลากหลายยี่ห้อจะเป็น dip ชีสชีสก้อนชีสแผ่นชีสมอสซาเรลล่าชีสแบบเยอะมากแต่ใดๆก็ตามแต่เราอยากจะมาลองกินเจ้าตัวนี้ดูค่ะทุกคนไปให้แบบว่าน่าลองรับทานมากอยากรู้ว่ารสชาติเขาเป็นอะไรยังไงนะคะก็คือนี่เลยค่ะทาดำพาดานี่เลยอันนี้นะคะเป็นชีสบาร์นะคะเป็นขนมปังที่ข้างในเป็นชีสไม่ใช่แบบว่าดูแบบเหมือนยืดมากแม่แต่ข้างในนั้นก็คือแบบ
ต้องลองทานดูไม่รู้ว่าเป็นอะไรยังไง หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ข้างในเขาก็จะเป็นชีสอย่างนี้ ซึ่งร้อนค่ะร้อนมากแล้วก็
ฟังเสียง เหมือนจะแข็งอาจจะไม่ก็ได้เนาะนี่เลยทุกคนความยาวของขนมปังนั้นก็คือ โอเคนะได้อยู่เอาล่ะทุกคนเรามาลองชิมกันดีกว่าว่าเป็นอะไรยังไง กัดที่เดียวก่อน ตรงนี้แข็งนิดหน่อยกรอบๆแข็งๆเอาล่ะเขาบอกว่าชีสเข้มข้นชีสยืดดูซิจะยืดได้ป่ะ ยังไม่เจอชีสเลยอ่ะเขาบอกว่าชีสเข้มข้นชีสยืด ยังไม่เจอชีสเลยอ่ะ <laughs> อะล่ะเพราะว่าคำนี้น่าจะเจอชีส หยุดนิดนึงเขาบอกว่าชีสเข้มข้นชีสยืดโอเคค่ะทุกคนรสชาติเขาจะเป็นแบบนี้ตัวขนมปังอ่ะมันจะเป็นอารมณ์แบบคล้ายๆกับครัวซองส่วนตัวชีสนั้นอ่ะจะมีความเค็มๆมันๆแล้วก็มีความแบบหวานปลายอยู่ทุกคนแบบไม่รู้นะมันเป็นตัวซอสด้วยหรือเปล่าหรืออะไรใดๆก็ตามแต่คือมันรสชาติแบบอร่อยดีมันก็แบบไม่ได้แบบชีสจ๋าจนเกินไปค่ะทุกคนซึ่ง มันก็โอเคนะมันก็ work อยู่ ตัวชีสคือมันเข้ากับขนมปังมาก อร่อยลงตัวเลยแหละ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อร่อยนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบอร่อยแบบ ไม่ได้แบบว้าวขนาดนั้นใดๆก็ตามแต่ คือกินเพื่อที่จะแบบว่าลองท้องก็ได้อยู่นะ คำสุดท้ายจ้ะ เอาล่ะทุกคนสรุปรสชาติโดยรวมเลยนะคะตัวขนมปังนั้นก็เป็นขนมปังที่เป็นแบบครัวซองใช่ไหมคะทุกคนมันก็มีความนุ่มๆกรอบๆใช่ไหมคะแล้วตัวชีสอะคือมันก็มีความหอมๆมันๆนะคะแล้วก็มีความแบบไม่รู้คิดเองหรือเปล่ามันจะแบบหวานไปนะคะแต่ส่วนตัวถามว่าอร่อยไหมมันก็ไม่ได้อร่อยแบบ ว้าว ต้องซื้อมาลองทานกันเยอะๆนะคะไม่ใช่ขนาดนั้นก็ มันก็แบบกินได้ไม่ได้กับแย่มากขนาดนั้นนะก็ถ้าใครอยากลองซื้อทานก็สามารถซื้อทานตามกันได้แต่ถ้าสมมติใครคิดว่าแบบเฉยๆก็ไม่เป็นไรนะคะเขาไม่ได้มาเป็นสปอนเซอร์ฟารีวิวเต็มที่ที่สุดแล้วค่ะทุกคน <laughs> เอาล่ะก็ประมาณนี้ค่ะซื้อที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาเลยนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะกด subscribe แล้วกดแชร์ฟาด้วยนะที่สำคัญค่ะทุกคนอย่าลืมกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ฟาด้วยนะคะเวลาฟาลงคลิปเป็นคนจะไม่พลาดก็อย่าลืมติดตามดูคลิปหน้าฟาด้วยนะคะว่าฟาทำอะไรก็ไปแล้วบายสวัสดีค่ะ